Women's Talk. Women's Talk.
Women's Talk.
สวัสดีค่ะพวกเราสองคนเช่นเคยนะคะในรายการ
สวัสดีค่ะ
Women's Talk ค่ะ
ทอล์กสนุกสนุกหลุดหลุดรั่วรั่วรายการที่นำสาระและสิ่งดีๆมาสู่คุณผู้ชมตลอดค่ะ
ทางช่อง True4U
ใช่แล้ว และคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตอนนี้นี่เข้าสู่เดือนที่ 6 แล้วนะคะ ที่โบกับเฟิร์นนำสาระแล้วก็ความบันเทิงต่างๆมาสู่คุณผู้ชมกันค่ะ
เฮ้ยนี่ครึ่งปี
ใช่ครึ่งปีแล้ว
นี่ครึ่งปีแล้วเหรอ
ใช่6 เดือนผ่านไปไวยังกับโกหก
เฟิร์นยังรู้สึกว่าเหมือนเฟิร์นได้มาทำรายการนี้กับพี่โบแบบวันแรกครั้งแรกที่เรามาทำนี่เหมือนเพิ่งเมื่อวานนี้เองเลยนะ
เนาะจริงๆเวลาเนี่ยก็มีค่านะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะปล่อยให้เวลามันผ่านไปโดยที่เราไม่ได้อะไรกลับมา
จริง โอ้โห
อย่างเช่นณเวลานี้
ยังไง
พูดเลยว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการหาที่ที่บรรยากาศดีๆอาหารอร่อยๆพร้อมกับเอาอาหารเข้าไปในท้องเราดื่มด่ำบรรยากาศดีๆอีกแล้ว
แต่จริงๆตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยนะที่เราอยู่ตอนนี้
ใช่ดีจริง
แต่พอพี่โบพูดก็เริ่มหิวแล้วแหละ
หิวใช่ไหม
หิวค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะในช่วง Talk of the Town ค่ะ
ช่วง Talk of the Town สนับสนุนโดย กล้องวงจรปิดวาตาชิ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษเดอปารีบายไฮคลาส
คุณผู้ชมค่ะช่วง Talk of the Town วันนี้ค่ะโบพาคุณผู้ชมมาใกล้ๆนี่เองนะคะที่ CDC ค่ะแหมเห็นข้างหลังโบนะคะเป็นบรรยากาศดูแบบชิลๆใช่ไหมคะเพราะว่าที่นี่นะคะคือร้าน Parlor Restaurant and Bar นั่นเองค่ะที่นี่นะคะมีบรรยากาศดีๆค่ะไม่เหมือนว่าเราอยู่ในกรุงเลยนะนี่อยู่ในกลางแห่งการช้อปปิ้งหรือการซื้อของตกแต่งบ้านและศูนย์รวมอาหารเลยนะคะร้านนี้นะคะตกแต่งสไตล์ English Country ค่ะแล้วก็มีให้เราเลือกนะคะไม่ว่าจะนั่งข้างในก็ได้หรือจะนั่งข้างนอกก็ได้นะคะเราเข้าไปดูกันดีกว่านะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงแววมาว่าเก๋มากค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการตกแต่งนะคะที่นี่ก็ใส่ใจทุกๆรายละเอียดเลยค่ะเริ่มตั้งแต่เราเดินเข้ามาในร้านเลยนะคะคุณผู้ชมเราก็จะได้กลิ่นหญ้าแห้งแล้วก็พร้อมกับกลิ่นอาหารที่มันตลบอบอวนไปหมดหอมมากทำให้เราหิวขึ้นมาค่ะแล้วอยากจะบอกว่าสำหรับใครนะคะที่แบบว่าอยากได้บรรยากาศดีๆตอนเย็นๆนะคะเราก็นั่งข้างนอกได้รับบรรยากาศดีๆแถมมีสระน้ำอยู่ข้างนอกนะคะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้อีกต่างหากแหมบรรยากาศดีจังเลยนะคะแถมเลือกได้จะแอร์ก็ได้จะข้างนอกก็ดีดีจริงๆ ขอกระซิบนิดนึงนะคะคุณผู้ชมว่าที่นี่นะคะเป็นเครือเดียวกับ Scenery Vintage Farm ที่สวนผึ้งค่ะ ฉะนั้นเรื่องการตกแต่งเนี่ยจัดได้เลยนะคะว่ารับประกันค่ะว่าโรแมนติกแน่นอน เพราะว่าที่นี่นะคะก็จำลองเป็นเหมือนโรงทอขนแกะแบบชนบทอังกฤษ เรียกได้ว่าบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นค่ะ แหมได้ยินชื่อร้านก็คงนึกว่าที่นี่มีแต่อาหารฝรั่งใช่ไหมคะคุณผู้ชม ไม่ใช่นะคะ คิดผิดแล้วค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ นอกจากจะมีอาหารฝรั่งแล้วนะคะ ยังจะมีอาหารฟิวชั่นแล้วก็อาหารไทยด้วย แถมรสชาติอาหารไทยของที่นี่นะคะ ก็จัดจ้านสมกับเป็นอาหารไทยจริง ๆ ด้วยค่ะแหม ที่ข้างหน้าโบนี่บอกว่าจานเด็ดๆของที่นี่ทั้งนั้นเลยนะคะ อาหารคาวของที่นี่ค่ะ น่าทานมากๆ เดี๋ยวไล่ให้คุณผู้ชมฟังแต่ละอย่างเลยนะคะ เริ่มจากแหมเป็นแบบ appetizer ที่ดู healthy นะคะ มีผักแล้วก็มีเนื้อสัตว์ด้วยนะคะ นี่นะคะก็คือแซบสลัดค่ะ เห็นไหมดูมีทั้งแบบแซบแล้วก็เป็นสลัดดู healthy มากับน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ เขาบอกว่าเคยลองมากินแล้วอร่อยมากเลยอันนี้ ก็อันนี้นะคะคือ Crab and Co นะคะ เป็นฟังจากชื่อก็น่าจะรู้เนาะน่าจะเป็นแบบเนื้อปูเนื้อปูอะไรอย่างนี้ แต่ดูน่าทานมากเลยอ่ะ แบบมากับขนมปังร้อนๆ น่าจะอร่อย ส่วนอันนี้นะคะก็คือ Salmon Abnormal Abnormal ยังไงเนี่ยเดี๋ยวโบต้องลองชิมนะคะ คุณผู้ชมว่ามันแบบว่าไม่เหมือนปกติยังไงนะ แต่เท่าที่ดูนะคะ น่าจะเพราะส่วนผสมค่ะ ดูมีแบบหลายอย่างผสมกัน และสุดท้ายนะคะ อันนี้นะคะก็คือ The Abbey's นะคะ ก็คือเป็นสปาเกตตี้ค่ะ ที่แบบดูเหมือนมีซีฟู้ดปาร์ตี้อยู่ข้างในนี้นะ มีทั้งแบบกุ้ง หอย อยากชิมและ ขออนุญาตชิมเลยนะคะ คุณผู้ชม ถ้ามาแล้วไม่ชิมก็คงไม่ใช่โบใช่ไหมคะ ของคาวแล้วใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้โบแอบเดินผ่านเห็นตู้ของหวานแล้วค่ะยั่วยวนใจอีกแล้วเหมือนกำลังกรีดเรียกร้องโบโบกินฉันหน่อยกินฉันหน่อย <laughs> ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเจ้าเค้กเดี๋ยวกินแน่ตามไปดูของหวานกันเลยค่ะคุณผู้ชม แหมไปมานะคะ เลือกมาเสมือนไม่ได้มากินคนเดียวนะ แต่ว่ามันน่ากินนี่ค่ะคุณผู้ชมใครจะอดใจไหวจริงไหมคะแหมนี่นะคะ เริ่มจากอันนี้เลยนี่คืออัลฮัมบรานะคะ เป็นช็อกโกแลตเค้กราดด้วยราสเบอร์รี่ซอสนะคะ น่ากินถูกใจชาวสาวกช็อกโกแลตมาก ส่วนอันนี้นะคะเรียกว่ายูสุนะคะ หรือว่าเป็นเค้กส้ม ส่วนอันนี้นะคะเป็น red velvet ค่ะ เป็นราสเบอร์รี่เค้กนะคะ ข้างในเขาบอกว่าเป็นแบบไส้แบบเป็นแยมส้ม ซึ่งตัดออกมาไส้จะทะลักอะไรประมาณนี้ ส่วนอันนี้นะคะคือ strawberry shortcake ค่ะ ดูแล้วนุ่มนิ่มน่ากิน ไม่พูดพร่ำทำเพลง <laughs> ลองเลยนะคะ สมกับเป็น Talk of the Town จริงๆเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าอาหารก็อร่อยบรรยากาศก็ดีดี แถมเดินทางก็สะดวกด้วยนะคะ อยู่ที่โครงการ CDC ตรงเลียบทางด่วนรามอินทราเท่านั้นเองล่ะค่ะ มาง่ายมากๆ ยังไงคุณผู้ชมก็อย่าลืมแวะมาทานนะคะ มีทั้งข้าวหวานอาหารเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วกลับไปเจอกันนะคะคุณผู้ชม
โอ้โห พี่โบปกติเวลาเราไปกินร้านอาหารที่มีแกะเนี่ยก็จะเห็นแต่แกะเดินเล่นเดินเล่น
เป็นไง
แต่ที่นี่ดีเลยนะ เป็นโรงทอขนแกะ
ใช่ ก็จะทำให้เราแบบหมดเรื่องของกลิ่นไม่พึงประสงค์ไง แต่ว่าสามารถ enjoy อาหารเราได้เต็มที่แถมอาหารก็อร่อยอีกด้วย
ถูกต้องสมัยนี้นะ ร้านอาหารก็ต้องสร้างความแตกต่างสร้างความมีเอกลักษณ์เป็นตัวของตัวเองนะถึงจะเป็นร้านที่ได้รับความนิยม
ค่ะ
และในช่วง Passion ในช่วงหน้าเนี่ยเฟิร์นก็จะพาไปร้านร้านหนึ่งเป็นการทำอาหารที่แบบว่ามีเอกลักษณ์แล้วก็น่ารักคิกขุมากๆ
เหรอ
อยากดูไหม
อยากดูมาก
อดใจรอแป๊บหนึ่งไปดูกันในช่วงหน้าช่วง Passion ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงของแฟชั่นค่ะ นี่เฟิร์นแล้วอะไรเหรอที่บอกว่าน่าหลงใหลแล้วก็น่ารักมากๆที่จะพาไปทำเนี่ย
คนกำลังมีลูกก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชม อยากเล่นกับเด็กอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะค่ะ
ยังไม่มี
แต่ช่วงนี้เพิ่นจะแนะนำให้พี่โบเลยนะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อบ้านก็ดี คุณแม่บ้านก็ดี หรือว่าเด็กๆ ลูกเด็กเล็กแดง หรือคนที่กำลังจะมีลูกเนี่ยนะ
ทำไมแกต้องมองมาทางนี้
ต้องดู นี่ร้านเพราะว่าเป็นการทำอาหารสไตล์แบบน่ารักกับร้านที่ชื่อว่า Happy Homemade and Handmade อยากดูไหมว่าเป็นยังไง
อยากดูไปพาไปดูเลย
ไปเลยค่ะ
ช่วง Passion สนับสนุนโดย นมข้นหวานและนมข้นจืดพาเลส
จากคุณแม่คุณลูกนะคะ ที่ชอบรับประทานอาหารแล้วก็ทำอาหารรับประทานกันนะคะ โดยที่จะส่งต่อไปให้เพื่อนๆทานด้วย และก็ได้รับการยอมรับว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ จนมาเป็นร้านอาหารที่ทำในบ้านร้านอาหารร้านนี้นั่นเองค่ะ ร้านอาหารร้านนี้นะคะ จะทำในสไตล์โฮมเมดค่ะ เป็นอาหารธรรมดาธรรมดาแต่ว่าวิธีการตกแต่งนั้นไม่ธรรมดามีความน่ารักสวยงามแน่นอนค่ะ แต่จะน่ารักยังไงตามเฟิร์นเข้ามาดูข้างในเลยดีกว่ามาเลย ร้านนี้นะคะเป็นร้านสไตล์ซากะค่ะ แล้วก็เป็นร้านอาหารที่เป็นร้านซากะ and Kitchen ซากะนั่นเอง โอ้โห อ่านออกเสียงยากแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งแปลว่าของกระจุกกระจิกน่ารักนะคะ ภายในร้านเนี่ยก็จะมีของที่เป็นทั้งของใช้ของเล่นของกระจุกกระจิกน่ารัก และถ้าใครสนใจชอบไปไหนเนี่ยก็สามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของได้เลย เพียงแค่ติดต่อกับพนักงานเจ้าของร้านในนี้ก็จะสามารถเป็นเจ้าของได้แล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะร้านนี้เนี่ยมีสโลแกนว่าช้าหน่อยแต่ว่าอร่อยฝุดๆไปเลยนี่เพราะว่าร้านนี้เขาขายความเป็นศิลปะนะคะไม่ใช่ขายแค่อาหารเท่านั้นเองแล้ววันนี้นะคะเฟิร์นได้รับเกียรติจากคุณแม่นะคะที่จะมาสอนคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่คะวันนี้เฟิร์นขออนุญาตมาเรียนการทำอันนี้เขาเรียกว่าอะไรแต่จริงๆแล้วมันเป็นอะไรอะคะ
เมนูคุณหนูค่ะเป็นข้าวผัดอเมริกันน้องหมีห่มผ้าค่ะ
เมนูคุณหนู น้องหมีห่มผ้าใช่ไหมคะแล้ววิธีการทำอย่างที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยสวยงามอร่ามตานี่เขามีชื่อภาษาไทยไหมคะว่าเป็นข้าวปั้นหรือว่าเป็นข้าวผัดหรือว่าเป็นอะไร
ค่ะ เป็นข้าวปั้นค่ะ
เป็นข้าวปั้นนะคะก็คือแต่ไม่ได้เป็นแบบซูชิทั่วไปอย่างที่เราเห็น
ค่ะ ใช่
แล้ววันนี้ signature ของที่นี่คือข้าวผัดน้องหมีห่มผ้า
ใช่ค่ะ
สอนเฟิร์นทำหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เริ่มต้นทำอะไรดีคะ
ปั้นข้าวก่อนค่ะ
ปั้นข้าวก่อนอ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นในการทำเมนู signature นี้นะคะข้าวผัดน้องหมีห่มผ้าน่ารักมากๆเลยไป ตอนนี้นะคะอุปกรณ์ในการทำข้าวผัดน้องหมีห่มผ้าก็มาอยู่ตรงข้างหน้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ยมีข้าวผัด
ค่ะ
อเมริกัน
ค่ะ
แล้วก็
มีไข่ เริ่มแรกเราก็เอาน้ำมันใส่กระทะเนาะไฟก็แรงนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็เทน้ำมันออกปิดไฟเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เอาไข่เทลงไปค่ะ
ค่ะ
ทิ้งไว้ก่อนค่ะ
ค่ะ
ให้มันแห้งนะ ตรงลายกลมๆนี่เราไข่ขาวที่เราแบ่งเอาไว้
ค่ะ
เราก็เจาะรูกลมๆเนาะ
ค่ะ
เราก็ปิดแก๊สเหมือนเดิม
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เอาแผ่นไข่นี่ค่ะ อีกด้านหนึ่งอะค่ะที่ไม่ได้ถูกไฟเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คว่ำลงไปค่ะ
อ๋อมันก็จะได้เป็นจุดๆแบบนี้เลย
แล้วเราก็เอาไข่ขาวค่ะ หยอด
อ๋อหยอดลงไปในนั้นอีกทีนึงเอาล่ะตอนนี้ก็มีไข่มีข้าวที่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนแรกของการทำเจ้าตัวหมีห่มผ้านี่ต้องเริ่มจากตรงไหนคะ
ค่ะ ค่ะ เราก็เริ่มจากหมอนก่อน คือชุดหนึ่งเราทำไข่2แผ่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็แบ่งข้าวไปใส่ห่อไข่เนี่ยค่ะ
แล้วขั้นตอนการทำหมีคือ
เราก็ใส่ถุงมือค่ะ
ค่ะ
ขยำค่ะ
อ้าวมือเลยเหรอ
ค่ะ
ดี้หรือว่ามันยังไงอะคะให้มันเป็นก้อนๆ
คือ ให้มันเป็นก้อนๆค่ะ แต่นี้เราก็เริ่มแบ่งข้าวมาส่วนหนึ่ง
อ๋อนี่มันก็จะสามารถปั้นได้ละใช่ไหมคะ
ค่ะได้แล้วค่ะ หนูก็แบ่งข้าวส่วนหนึ่งเข้า ลูกกลมๆเนาะ
พอไหมคะ ขั้นตอนต่อไปคือทำอะไรคะคุณแม่
ก็คือหูค่ะ ติดหู
ติดหู
ค่ะ ติดหู
แล้วไงต่อคะ
มือหนูค่ะ เนี่ย หนูเสร็จแล้วหนูห่มผ้าสิคะหนูก็พับตรงนี้ลงไปนี่อะค่ะอย่างนี้ค่ะ
อ๋อให้มันเป็นตรงๆใช่ไหมคะให้แบบเขากำลังเกาะอยู่ใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะโอ้โหวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะที่มาสอนวิธีการทำน้องหมีห่มผ้าแบบนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นทั้งของอาหารรับประทานได้ด้วยก็เริ่มเป็นของขวัญได้ด้วยดีมากๆเลยคุณแม่
ค่ะ
คุยกับหนูก่อนถ้าสมมติแบบอยากใครอยากที่จะมารับประทานน้องหมีห่มผ้าหรือเมนูอื่นๆที่น่ารักน่ารักนี่มาได้ที่ไหนบ้างคะคุณแม่
ได้ค่ะ ดอนเมืองค่ะสำนักงานเขตดอนเมืองค่ะ
ค่ะอยู่ตรงแถวๆสำนักงานเขตดอนเมือง
ค่ะ
หมู่บ้านแฮปปี้โฮม
หมู่บ้านแฮปปี้โฮมค่ะ
เข้ามาก็ตรงมาเลยเจอเลยร้านนี้สวยงามมากข้างนอกก็น่านั่งด้วยหนูกินหนูนั่งดูแล้ว
เจอเลย ค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะที่มาสอนวิธีการทำน้องหมีห่มผ้าน่ารักๆแบบนี้ของหนู อะไรคะคุณแม่
ท้ายนี้แม่มีของขวัญของฝากให้น้องเฟิร์น
ค่ะ ค่ะโอ
กับน้อง้โบนะคะ
นี่พี่แม่นทอล์กของเรารายการเรานี่พี่โบนี่เฟิร์นแต่น่าจะไม่ถึงพี่โบนะคะเดี๋ยวเฟิร์นจะกินซะตรงนี้เลยขอบคุณมากนะคะคุณแม่ที่ให้โอ้โหน่ารักมากๆเลย
ค่ะค่ะ ค่ะลูก
น่ารักจังเลยอ่ะถึงแม้จะแบบว่าไม่เก่งไม่มีฝีมือทำอาหารไม่อร่อยยังไงออกมาก็ยังดูน่ารักน่ากินอ่ะ
ถูกต้องอยากจะบอกเลยนะว่าอาหารที่นี่เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เอามาปั้นเป็นรูปคุณหมีห่มผ้าน่ารักน่ารักแบบนั้นนะรสชาติก็อร่อยไม่ใส่ผงชูรสด้วยเรียกได้ว่าเป็นข้าวผัดแล้วก็แกงจืดสาหร่ายที่อร่อยมากๆ
โอ้เจ๋งอ่ะแค่ฝึกบ่อยๆเนอะก็ทำได้แล้ว
ใช่เพิ่นชอบมาก
นี่เดี๋ยวเราพักเรื่องความน่ารักของอาหารก่อนมาดูแลเรื่องความสวยความงามกันบ้างดีกว่า
ยังไงอะวันนี้
วันนี้นะช่วงหน้า Beauty Secret มีความลับเกี่ยวกับความสวยความงามมาอีกแน่นอนค่ะ
สนับสนุนโดย ร้านเสริมสวยคามิคามิ สีลมคอมเพล็กซ์
วันนี้ค่ะเราก็สรรหาสิ่งดีๆเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามมาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล้วค่ะ
แต่จะเป็นความสวยความงามในด้านใดนั้นไปติดตามชมกันได้เลยค่ะในช่วง Beauty Secret ค่ะ
ช่วง Beauty Secret.
คุณผู้ชมคะในช่วง Beauty Secret ในวันนี้นะคะเฟิร์นจะมาพูดถึงปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นกับไม่ว่าจะเป็นบรรดาสาวๆหนุ่มๆไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะต้องเคยประสบกับปัญหาแบบที่เฟิร์นเจอในวันนี้นั่นก็คือสิวค่ะคุณผู้ชมเฟิร์นมาปรึกษาดีกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะมาคอยแก้ไขความสวยความงามให้ได้สวยได้ดูดีมากยิ่งขึ้นวันนี้ค่ะเฟิร์นอยู่กับนางฟ้าผู้เนรมิตความสวยความงามให้กับผู้หญิงอย่างเรานะคะนั่นก็คือรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงรังสีมาวณิชภักดีเดชาหรือคุณหมอเพนนั่นเองคุณหมอเพนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะคะ
เจอกันบ่อยมาก
คุณหมอเพนคะวันนี้ในปัญหาใหญ่เกิดขึ้นกับเฟิร์นเลยค่ะสิวค่ะ
ถ้าสิวที่กวนใจจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นสิวที่มันขึ้นที่ซ้ำๆเดิมๆ การที่เรามีสิวเป็นเพราะเรามีต่อมไขมันบนใบหน้า ต่อมไขมันเนี่ยมันจะผลิตน้ำมันออกมา ถ้าสมมุติว่าเรามีอะไรก็ตามไปอุดตันรูที่จะปล่อยน้ำมันออกมา มันก็จะสามารถทำให้เกิดหัวสิวอุดตันได้
ค่ะ
เสร็จปุ๊บบนผิวข้างบนของเราเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นแบคทีเรีย
ค่ะ
ซึ่งแบคทีเรียเนี้ยมันก็จะมาเกาะกินอยู่แถวๆไอ้รูพวกนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมา
ก็คือสิ่งที่มันค้างอยู่ใน
ใช่
รูที่จะผลิตไขมัน
เพราะฉะนั้นจริงๆ องค์ประกอบของการเกิดสิวหนึ่งคือจะต้องมีต่อมไขมัน
ค่ะ
อันที่สองคือมีการอุดตัน อันที่สามคือมีเชื้อแบคทีเรีย เพราะมันมีคนสังเกตว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเวลาเป็นสิวมันเป็นที่เดิมๆ ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าเรามีสิวอันนึงนะที่มันอยู่ตรงคาง หายไปเสร็จปุ๊บสักพักมันขึ้นที่เดิมอีกแล้ว
ค่ะ
บนใบหน้าของเราเนี่ยมีต่อมไขมันอยู่เยอะก็จริง
ค่ะ
แต่จะมีต่อมบางต่อมเท่านั้นที่ทำให้เกิดสิว แล้วมันก็เกิดเป็นประจำ
ค่ะ
อย่างเช่น เราอาจจะมีต่อมไขมันอยู่บนหน้าเราประมาณ 1 ล้านต่อม
ค่ะ
แต่มีแค่ประมาณสัก 20 ต่อมที่ทำให้เกิดสิว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเกิดสิวตลอดเลยไอ้20 ต่อมเนี่ย แต่มันจะวนเวียนกันเป็นๆหายๆเป็นๆหายๆ
ค่ะ
หมอก็เลยมาคิดกันว่า เอถ้าอย่างเงี้ย ถ้าเรารู้นะว่าต่อมไหนเป็นต่อมที่ทำให้เกิดสิว และเรากำจัดต่อมนั้นทิ้งไปซะ
ค่ะ
คนคนนั้นก็จะเหลือแต่ต่อมไขมันที่ไม่ได้ทำให้เกิดสิวบนหน้า
มีการกำจัดต่อมไขมันทิ้งได้ด้วยเหรอคะ
เฉพาะที่ทำให้เกิดสิวเท่านั้นใช่
แก้ไขที่ต้นเหตุไปเลย
เพราะว่าการรักษาโดยวิธีอื่นๆเนี่ยเราแค่ลดการอักเสบ
ค่ะ
ลดการอุดตัน แต่ไอตัวต้นเหตุของต่อมไขมันที่ทำให้เกิดสิวมันยังอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีคนผลิตเครื่องมืออันหนึ่งขึ้นมา จริง ๆ แล้วเป็นหมอที่เป็นนักวิจัยญี่ปุ่นร่วมกับเกาหลี
ค่ะ ค่ะ
ผลิตเครื่องเครื่องหนึ่งขึ้นมาเอาไว้สำหรับทำลายต่อมไขมันที่ทำให้เกิดสิวอย่างเฉพาะเจาะจง เครื่องมือพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเนี่ยมันจะเป็นเข็ม ซึ่งปล่อยคลื่นความถี่วิทยุออกไป ซึ่งคลื่นความถี่วิทยุพวกนี้มันก็จะไปทำลายผนังเซลล์ของต่อมไขมัน
ค่ะ
พอเราทำลายผนังเซลล์ของต่อมไขมันอันนั้น ต่อมอันนั้นก็จะตายไป เพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็จะเป็นการทำลายต่อมที่เฉพาะให้เกิดสิว
คือ แล้วผลข้างเคียงมีไหม
คือหมอว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ได้เอามาทำในทุกๆ คนหรอก มันเก็บเอาไว้สำหรับคนที่เป็นสิวเยอะๆเนี่ยจะได้ผลดีมาก คราวนี้กลุ่มคนไข้พวกนี้เนี่ยจะมีขั้นตอนในการรักษาหลายอย่าง
ค่ะ
อันที่หนึ่งคือคนไข้ต้องเข้ามา เสร็จแล้วเนี่ยต้องมีการทำความสะอาดหน้า
ค่ะ
เรามีการใช้กรดผลไม้ในการเปิดผิวด้านบนออกเราเอาคนไข้มาใช้คลื่นความถี่วิทยุที่เป็นเข็มเนี่ยจิ้มลงไปตามรูที่ทำเขาเรียกว่าตามต่อมไขมันที่เป็นอักเสบอยู่ทั้งหมดเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยพอทำเสร็จเราก็ให้คนไข้กลับบ้านพรุ่งนี้หรือภายใน 1-3 วันแรกคนไข้ต้องกลับมาแล้วใช้คลื่นความถี่วิทยุเนี่ยนวดบริเวณใบหน้า
ค่ะ
เพื่อทำลายไอ้เขาเรียกว่าเป็นเซลล์ที่ตายและค้างอยู่ในต่อมอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็กดออกอีกทีหนึ่งหลังจากนั้นเป็นการเสร็จขั้นตอนอาจจะต้องมีการกินยาปฏิชีวนะแค่ประมาณสัก1สัปดาห์หลังจากการทำเพราะฉะนั้นเนี่ยทำแค่หนเดียวมันอาจจะยังเหลืออีก
เออ
4-5 ต่อม
อ่า
ให้ต้องมากำจัด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็มักจะแนะนำคนไข้ว่าให้มาทำเดือนละครั้งไปสัก3เดือนเพื่อที่ให้ต่อมทุกต่อมเนี่ยมันได้วนเวียนขึ้นมาเป็นสิวจนครบแล้วเราก็ทำลายมันลงไปได้หมดแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้ที่มาทำ1ครั้งช่วงนั้นก็คือเราจะเลือกช่วงที่สิวแบบโอ้โหเรียกว่าขึ้นเยอะที่สุดละเพื่อให้รู้ว่าต่อมไหนบ้างที่ต้องถูกทำลาย
ค่ะ
คนไข้หลังจากทำครั้งที่1ไปส่วนใหญ่จะบอกเลยว่าต่อมที่ถูกทำไปแล้วเนี่ยสิวไม่ขึ้นกลับมาอีก
แล้วอย่างนี้ใครอ่ะใครทำได้บ้างคุณหมอ
จริงๆเนี่ยทำได้ทุกเพศและวัยแต่ถ้าสมมติเป็นเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองมาด้วย
ค่ะ จะเป็นยังไงคุณผู้ชมตามไปดูดีกว่าค่ะ
ค่ะขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะเริ่มใช้เครื่องมือนะคะเราจะต้องควรจะต้องทำให้เขาเรียกว่าผิวหนังบริเวณที่เป็นสิวนะคะจากที่อุดตันเนี่ยมันหายก่อนเราใช้กรดผลไม้ในการที่จะทำให้ผิวชั้นบนเนี่ยบางออกแล้วก็หลุดลอกไปเราก็จะเริ่มจากการทากรดผลไม้ไปทั่วบริเวณใบหน้าเลยเสร็จแล้วเราก็ทิ้งเอาไว้ประมาณสัก
คนไข้ อืม ค่ะ
3-5 นาทีแล้วค่อยล้างออก
3-5 นาที
อันนี้ค่ะคุณเฟิร์นคือหน้าตาของเข็มมันเห็นอย่างเงี้ยดูเล็กๆเห็นไหมคะบางคนเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมติว่าเราเอาเข็มจิ้มลงไปในต่อมไขมันเราจะรู้ได้ยังไงว่าต่อมไขมันอยู่ตรงไหน
ใช่ ค่ะ
เครื่องนี้เนี่ยเราจะสามารถที่จะดูระดับความลึกของเข็มได้เห็นไหมคะอันนี้คือหน้าตาเข็มที่เราเห็นอยู่เมื่อกี้นี้
อืม นี่ขยายมาให้เราเห็น
ขยายมาให้เห็นว่าหน้าตาเข็มเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จะเห็นว่าเวลาที่เราจิ้มเข็มลงไปเนี่ยอันนี้คือจะเป็นจุดหยุดเพราะฉะนั้นหมายความว่าไม่ว่าเราจะจิ้มลงไปตรงไหนระดับความลึกมันจะคงที่
ค่ะ อืม
และจุดตรงแถวนี้คือจุดที่เขาวิจัยเอามาแล้วว่านี่คือระดับความลึกของต่อมไขมันถ้าเราทิ่มลึกเกินไปความร้อนมันก็ไม่ได้อยู่ในต่อมไขมันมันอาจจะลงไปถึงชั้นกล้ามเนื้อซึ่งมันถือว่าลึกเกินไป
ค่ะ
คราวนี้ข้อดีอีกอันนึงของอันนี้ก็คือว่าลองดูเห็นไหมคะตรงนี้จะมีเหมือนมีเส้นตรงนี้เนี่ยจะติดผิวถูกไหมคะ
ค่ะ
คราวนี้อันนี้จะเป็นเส้นที่จะเริ่มปล่อยพลังงานความร้อนเนี่ยแค่เฉพาะตรงนี้เพราะฉะนั้นด้านบนคือส่วนที่อยู่ติดผิวหนังด้านบนเราเนี่ยผิวหนังเราเลยไม่ไหม้เราก็ไม่เกิดแผืลเวลาที่มันทำลายการทำลายถึงจะเฉพาะอยู่แค่ต่อมไขมันเท่านั้น
ค่ะ อ ม
ค่ะหลังจากที่เราใช้กรดผลไม้เนี่ยทำการลอกผิวด้านบนออกไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ขั้นที่2คือเราก็จะมากดสิวคนไข้คนนี้ค่ะอันนี้เป็นการทำการรักษาครั้งที่2แล้ว
ค่ะ
จะเห็นว่าคนไข้เนี่ยไม่ได้มีสิวมากเท่ากับครั้งแรกๆอีกต่อไปละ
โอ้นี่ไม่มากนะคะเนี่ย
เราก็จะกดเอาเขาเรียกว่าสิวอุดตันเห็นไหมคะจะออกมาเป็นเม็ดๆออกไปซึ่งต่อมพวกนี้ถ้าเราเห็นว่ามันมีการอุดตันก็แสดงว่ามันคือต่อมที่ทำให้เกิดการอุดตันแล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบตามมาคราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่เอาการอุดตันเนี่ยออกไปเวลาเราทำลายหรือเราใช้เครื่องจิ้มลงไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะไม่สามารถทำลายผนังเซลล์ของต่อมไขมัน
เข้าไปไม่ถึงเพราะว่ามันติดสิวอยู่ตัวหนองที่มันเป็นสิวอยู่
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เข็มอันนี้ค่ะจิ้มลงไปตามตำแหน่งที่เมื่อกี้เราได้กดสิวออกไปเรียบร้อยอย่างเช่นสมมติรูขุมขนอันนี้นะคะเราก็จิ้มลงไปเสร็จแล้วเราก็จะปล่อยพลังงานจะเห็นว่าดูจากข้างบนเนี่ยคุณเฟิร์นจะไม่เห็นว่าคนไข้มีแผลเพิ่มเห็นไหมคะ
อืม
ไม่ได้เกิดเหมือนแบบเป็นเครื่องอะไรที่จี้อยู่บนผิวจริงๆไม่ใช่
ใช่ ใช่
แต่จะเห็นว่าเราเนี่ยก็ได้ทำการจี้ไปจากตำแหน่งที่เป็นอย่างสุดอย่างเงี้ยต่อมไขมันกลุ่มนี้ก็จะถูกทำลายละเสียงปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดเมื่อกี้นี้คือเสียงที่ปล่อยพลังงานเห็นไหมคะเวลาที่เราดูจากด้านบนเนี่ยก็จะไม่มี
เป็นการรักษาที่เรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพจริงๆนี่เขาก็นอนนิ่งเลยนะสิวเยอะมากเลยต่อไปนี้นี่เขาก็จะเป็นคนที่มีสิวน้อยลงแล้วใช่ไหมคะนางแบบของเรา
ใช่ค่ะ
โอ้โหน่าสนใจมากๆคุณผู้ชมถ้าสมมติใครนะคะมีปัญหาเรื่องสิวยังไงนะก็การรักษาแบบนี้เนี่ยเฟิร์นเชื่อว่าเป็นการรักษาที่ต้นเหตุอย่างแท้จริงเนาะไม่ต้องมานั่งกินยาไม่ต้องมานั่งเหมือนถึงว่ากินยาในเวลานานๆบางคนกินจนไตเตยนี่เสียไปเลยนะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงรังสิมาวณิชภักดีเดชามากๆเลยนะคะคุณหมอเพนขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พบกับสาระและความบันเทิงที่จะนำความสุขและความสวยความงามมาสู่คุณผู้ชมเช่นนี้ทุกๆวันอาทิตย์ทางช่อง True4U แห่งนี้ค่ะ
กับรายการ Women's Talk Talk สนุกสนุกหลุดๆรั่วๆนะคะ
และวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจาก 1993 ค่ะ
ขอขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้นะคะรีสอร์ท A Star Pool Valley เชียงรายค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอลาไปก่อน
เจอกันสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ